สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ อุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกนะครับ ตรงนี้เป็นลานกางเต็นท์ บ้านเล็กในป่าใหญ่นะครับ ตอนนี้เวลา จะเที่ยงแล้วนะครับ หมอกก็ยังหนาอยู่นะครับ วันพรุ่งนี้จะเป็นวันที่หนาวเย็นมากนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ความสูง เช็คแป๊บหนึ่ง ระดับ 1,543 เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับ แต่ตอนนี้กำลังหาทำเลกางเต็นท์อยู่นะครับ ว่าตรงไหนจะสวย นะ ตอนนี้ดอกซากุระเริ่มซาซาลงแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาปักเต็นท์กันแถวนี้ ก็ยังสวยอยู่นะครับ มาเรื่อยๆใช้ได้อยู่ เดี๋ยวเราจะมากางตรงนี้แล้วกัน ฉากหลังเป็นซากุระนะครับ เดี๋ยวเอาวิดาริโดมากาง ฝั่งนี้ โอเค ข้างล่างฝนตกนะครับ แต่ว่า ข้างบนไม่มีปัญหาอะไร นะ เดี๋ยวเรากางเต็นท์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเอา กาวชีทมากาง แล้วก็ฉากหลังจะเป็น ต้นซากุระนะครับไปเดี๋ยวเรากาง tarp กับ flysheet กัน ขออนุญาตขนของแป๊บนะ ตอนนี้เราขนของลงมากันแล้วนะครับ สภาพโดยรวมก็หมอกหนามากนะครับ แต่เดี๋ยวต้องรีบกาง tarp เพราะว่าข้างล่างฝนตกนะครับ ข้างบนเย็นมากครับมือไม้แข็งไปหมดแล้วตอนนี้เที่ยงกว่าแล้วนะครับ ข้างหลังเราก็จะมีต้น พญาเสือโคร่งนะครับ แต่ตอนนี้ใบเริ่มขึ้นแล้วครับ ไอ้ช่วงที่มันสีชมพูเราไม่ทันเห็นนะครับ โอเค ตอนนี้เราจะมากางเต็นท์กันนะครับ ของ รีวิวเต็นท์เลยละกันวิ ดาริโดนะครับ TP นะครับ อันนี้เป็นสีขาวนะ แกะกล่องกันนะครับ เขาก็จะมีธง กับ ตัวตกแต่งมาแถมมาให้นะครับไป วันนี้ก่อน ตัวเต็นท์นะครับ เรากาง กาวชีทไปแล้วนะครับ โอเค แกะออกมา อันนี้แกะใหม่เลยนะครับ ถอยมาใหม่เลย โอเค อุปกรณ์ที่เขามีให้นะครับ ก็จะมีสมอบก เสานะครับ ใหม่จริงนะครับ นี่คือ ใหม่ๆเลยนะครับ นี่จะมีเสาให้2ชุดนะครับ คือชุดที่อยู่ตรงกลางเต็นท์กับชุดที่เอาไว้กลางหน้าเต็นท์นะครับ โอเค ตอนนี้เรา ใส่เสาก่อนนะครับ เสาจะมีตัวล็อกนะครับ ปึ๊บ ตรงนี้มีที่แขวนตะเกียงให้นะครับ ผมไม่รู้ว่าใช้ไงนะ น่าจะแขวนอย่างนี้แหละ โอเค เราได้เสาแล้ว ปึ๊บ สมอบก พร้อมเชือกนะครับ เชือกก็จะเป็นสีขาวมีลวดลายนะครับ อันนี้คือเสา ด้านหน้าเต็นท์นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะมาดูครับว่าเต็นท์เราสวยขนาดไหน นี่ นี่นะครับสองเสา ตัวเต็นท์ครับ ดาริโดนะ นี่ TP นี่เป็นสีขาวนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะกางข้างล่างก่อนครับ โอเค มา เริ่มเลย โอเค สมอบกให้มาเยอะมากนะ คอนเดี๋ยวเราจะกางทาร์ปด้วยนะครับของ TP เริ่มเลย กางออกมาครับเดี๋ยวต้องดูวิธีกาง ก่อนนะครับอ๋อทบกางเข้าหากันนะครับ นี่ อันไหนด้านหน้าด้านหลังเนี่ย อยู่ข้างล่างนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมกางตึงมาหรือเปล่า เดี๋ยวต้องคลายออกก่อน โอ้ ดูวิวสิครับ โอเค ค่อยๆนะครับ เอาเข้ายากเหมือนกันนะเนี่ย หรือเรากางตึงไป เขาจะมี ฐานรองให้เรานะครับโอเคพอดีเลย เรียบร้อย นี่นะครับ ก็ได้แล้วแต่เราจะเอาไฟล์ชีต ของเต็นท์คุมนะครับ กางไม่ยากนะครับ ลองดูแล้ว เหนื่อยเหมือนกัน ไม่ใช่เหนื่อยนะ อากาศมันน้อยครับ โอเค เรียบร้อย นี่ประมาณนี้นะครับ นี่ด้าน ตอนนี้เรากางเต็นท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ เล่นเอาเหนื่อยเลย นี่โคตรฟินบอกเลย หมอกหนามาก เปิดเต็นท์มาเห็นต้นซากุระ เหลือ tarp อีกอันหนึ่งนะครับ เดี๋ยว tarp เราจะไปกางฝั่งนู้นนะ นี่ขนาด 3-4 คนนอนนะครับ แต่ว่าต้องมีเสา A นะ แต่นี่เรายังเพิ่งซื้อมาใหม่ก็ ยังไม่ได้สั่งเสา A มานะครับ เดี๋ยวค่อยสั่งเสา A มานะ เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ดีๆ แล้วเดี๋ยวจัดสวยๆให้ถ่ายรูปนะครับ โอเค ตอนนี้เราจะเริ่มกาง tarp กันนะครับ ก็ เตรียมเชือกไว้ก่อนนะครับ โอเค สวมเชือกไว้ที่ปลายหัว รอไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวยึดสมอกัน ตอนนี้เรากางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กาง tarp เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ มี prop มาบ้างนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้หมอกหนามากนะครับ อุณหภูมิน่าจะประมาณสัก10องศาได้นะครับ เย็นมือแบบมือไม้แข็งไปหมดเลย นี่นะครับ อันนี้คือเต็นท์วิดาริโดนะครับ เขียนไว้ชัดเจนนะครับ แต่ผมยังขึงไม่หมดนะครับ น่าจะเหลืออีกมุมอีก2ด้านนะครับ แต่เดี๋ยวค่อยๆไล่ขึงนะครับ อันนี้คือด้านหลังเต็นท์นะครับ ด้านหลังเต็นท์จะมีต้นซากุระต้นพญาเสือโคร่งนะครับนี่ แต่ตอนนี้หมอกมันบังหมดนะ แต่เดี๋ยวตอนแดดออกผมจะถ่ายรูปมาให้ดูนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ นี่ ด้านหน้าสา tarp เนี่ยเขาสามารถกางออกมา ปูผ้าได้นะครับ อันนี้แถมมากระเต็นท์เลยนะ เนี่ย ป้ายนี้เขาแถมมากระเต็นท์นะครับ เราก็ เอามากางนะครับ ก็หน้าเต็นท์เราก็จะไว้ดริปกาแฟกินเล่นๆได้นะครับ นี่ไว้แบบตอนตื่นเช้ามาแล้วก็ดริปกาแฟนะครับ นี่ด้านหลัง ทั้งสองด้านนะครับ ข้างในเต็นท์นะครับ นอนได้ก็ถ้าคนตัวใหญ่ก็ประมาณ2คนนะ ถ้าแบบรวมของด้วยนะครับ อันนี้ยังไม่ได้จัดข้างในนะครับ นี่ มันจะเป็น2ชั้นนะครับ ถือว่าน่าจะกันฝนกัน น้ำค้างได้ดีนะครับ แต่กลางคืนก็น่าจะหนาวอยู่นะ ด้านหลังเต็นท์นะครับ สามารถลูดออกมานะครับ ดึงเสา tarp ออกเสาเต็นท์ออกนะครับ แล้วก็ลูดลงมาได้นะครับ กันน้ำได้นะครับ เท่ากับว่าเต็นท์เนี่ย flow อากาศได้ทั้งสองด้านเลยนะครับ ทีนี้เรามาดู flysheet ของวิดาลิโดนะครับ นี่ อันนี้กางคนเดียวนะครับ ทุกอย่างกางคนเดียวก็ใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นทรง bat นะครับ ทรงค้างคาวนะครับผมซื้อเสา tarp มา4ต้นนะครับ4ต้นก็จะแบ่งให้อีกต้นหนึ่งเนี่ยมันจะมี1 2 3 4ท่อนนะครับ4ท่อนเนี่ยก็จะแบ่งไปนะครับว่า กางตรงไหนบ้างนะครับ ผมก็จะเอาไอท่อนของไอท่อนตัวยาวเนี่ยจริงๆเสามันเท่ากันนะครับ แต่ว่าผมจะเอาท่อนตัวยาวใส่ให้กับเสาให้มันสูงขึ้นนะครับ เพราะว่าข้างล่างจะได้โปร่งนะครับ หัวจะได้แบบเหลือๆนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะได้ยกให้เขาโฟอากาศเวลาลมแรงๆเนี่ยเขาก็จะได้รับได้อยู่นะครับ นี่อันนี้ครบเซตเลยนะครับ นี่สี่ด้านนะครับ อันนี้ผมกางแบบสูงนะ สายเชือกมันก็เลยจะมาอยู่แนวเดียวกันหมดนะครับ ถือว่าใช้พื้นที่พอสมควรนะครับ ถ้ากางทั้งสองอย่างนะครับ เนี่ยแต่ถ้าพูดถึงว่า tarp เนี่ยสามารถกางคลุมเต็นท์ได้เลยนะ แต่ถ้าขึ้นเสาอย่างเงี้ยแล้วยังเหลือพื้นที่ด้วยนะครับ แต่ไอ้ตรงหน้าเต็นท์ไม่ต้องกางก็ได้นะครับ นี่ แต่เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆนะครับ โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ ที่ดอยผ้าห่มปก นี่สวยงาม แต่รอแสงก่อนนะ แต่ข้างล่างเนี่ยฝนตกนะครับ ก็ระแวงเหมือนกันนะครับ เพราะว่ากลัวฝนมา แต่เขาบอกว่าพรุ่งนี้จะหนาวที่สุดนะครับ พรุ่งนี้หนาวแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัว เพราะตอนนี้ก็อย่างเย็นหนาวมากนะครับ แต่เดี๋ยวคงหาอะไรกินแล้วก็นอนอุ่นๆละ ไม่ไหว อยู่ข้างนอกรู้สึกว่าหนาวมาก หมอกหนามากนะครับ ตรงนี้ สุดๆไปเลย ฟินมากบอกเลย ถ้าใครชอบดูหมอกนะแบบฟินสุดๆไปเลย ดอกไม้ก็ใบมันเริ่มแตกแล้วนะครับ ก็อีก 2-3 วันก็คงจะร่วงหมดแล้วครับนะ แต่ไว้ปีหน้าแล้วกันถ้า plan ใคร plan ไว้นะครับ แนะนำให้ plan ปีหน้าไว้เลย มาวันธรรมดาคนไม่เยอะครับ แต่ถ้ามาวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เจ้าหน้าที่เขาจะเอาเต็นท์มากางไว้นะครับ กันคนไว้ ก็ต้อง ก็ต้องมาดูด้วยนะครับ โซนสวยๆก็คือตรงนี้ที่เดียว ที่สวยที่สุดเท่าที่เดินเดินสำรวจดู เนาะ สวยๆวีดาลิโดนะครับ แต่ดูรีวิวมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ถึงตัดสินใจซื้อก็ไม่แพงนะครับ หาราคาเอาในอินเทอร์เน็ตละกัน แนวอินเดียแดง ข้างในกว้างนะครับ แต่เดี๋ยวจะสั่งเสา A มา ถ้าเสา A มานี่แบบ4คนสบายๆเลย โอเค ขอไปทำอาหารก่อนนะครับ เดี๋ยวทำคลิปทำอาหารให้ดู โดนแมวบุกเต็นท์ครับ <laughs> แมว เมื่อกี้ให้ปูอัดไปหน่อยหนึ่ง นี่แน่ต้อง น่าจะเป็นแมวที่นี่นะครับ หนาวชนิดที่ว่าแบบ แมวสั่นเลยครับ เมื่อกี้บุกเข้าไปในเต็นท์เลยนะ ตอนนี้บ่าย 3 โมงนะครับ นี่ให้ดูบ่าย 3 โมง เย็นนะครับ 10 องศา มือไม้แบบเนี่ย มือแบบซีดหมดเลย ก็ยังไม่หิวนะ ยังคิดเมนูไม่ออกนะครับ <laughs> โดนครับ โดนเดินตาม <laughs> ด้านหลังเต็นท์นะครับ ข้างล่างเป็นลานเดินลงไปนะครับ แล้วก็จะเจอต้นซากุระ เดี๋ยวพาเดินดูต้นซากุระนะครับ จะลื่นไหมเนี่ย ถ้าลื่นละฮาเลย โครมลงไป กลิ้ง หุ่นยิ่งแบบกลิ้งง่ายด้วย ใบมันเริ่มแตกแล้วอะ เรามาช้าไป โอเค มันเป็นใบนะครับ นี่ พญาเสือโคร่งนะครับ นี่ ใกล้ๆนะครับ ใบเริ่มแตกแล้ว ใบเริ่มแตกแล้วนะครับ ก็ร่วงแล้ว เฮ้ย ตามมาด้วยแหละ ตามมาไหม หนู ไปอยู่หน้าเต็นท์ไป หน้าเต็นท์มันไม่มีลม ก็มีกี่คนก็มา เดินเล่นกันอยู่นะ <laughs> ตามชนิดที่ว่า เดี๋ยวเดินเหยียบ นี่ ต้นสวยๆ น่าจะมีอยู่มั้ง ใบมันเริ่มแตกแล้วนะครับ มันก็เลย กบใบสีชมพูไป ดอกสีชมพูไป แต่ข้างล่างก็สวยนะ เจ้าเหมียว นี่ น้องเหมียวเดินตามมา เดี๋ยวเราจะถ่าย เขานี่ ตามมาจริงๆด้วย เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ตามมาทำไมเนี่ย มาดูซากุระเร็ว นี่นี่นี่น้องเหมียวเล่นซากุระละ ก็ตอนนี้ก็หมอกทั้งวันเลยนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาแต่ข้างล่างอ่ะฝนตก โชคดีที่ข้างบนฝนไม่ตก แต่ก็เอาแน่นอนไม่ได้นะครับ เพราะว่าสภาพอากาศมันพร้อมเปลี่ยนตลอดเวลา นี่ครับ ข้างบนไม่รู้ว่าเห็นไหมนะครับ ถ่ายใกล้ๆกันแหละ นี่ สวยเวอร์วังอ่ะ มันฟินมากเลยนะครับ มันสงบมาก ถ้าทาสแมวก็มีแมวให้เล่นด้วย นะ ผมก็ทาสแมว แต่เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปแมวกับ ดอกพญาเสือโคร่งกัน ฮึบแมว แมว แมวมาแล้ว นี่ รอถ่ายแมวน้องแมวไหม แมว อ้วนปักเลยอะ ถ่ายมา ทันเปล่าไม่รู้ คือน้องแมวชอบใกล้มากนะครับ มันก็เลยแบบถ่ายมันต้องใช้ทิ้งระยะนิดนึง แต่ต้องหลอกล่อกัน <laughs> นี่เดินตามจริงๆนะเนี่ย ไปฮึบ หมุนวนหนึ่งรอบ วิธีถ่ายแมวนะครับ นี่ถ้าแมวเดินตามนะครับ ปุ๊บกดกล้องนี่ ถ่ายให้เลียดพื้นนะครับ นี่ก็จะได้วิวสวยๆ แมวแมว นี่ได้แล้วนะครับ เอ้าไม่ชัดอีก <laughs> ท่าแบบตลกมาก แบบย่องมาเลย <laughs> เดี๋ยววนเอาจนได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาเดินไป หลายๆมุมแล้วกันนะครับ ไป เดี๋ยวน้องเหมียวก็จะตามเราไปทุกที่นะครับ รู้แล้ว มันไม่ได้ซื้ออาหารแมวมา พลาดเลยนะครับ ก็ไม่คิดว่าจะมีแมวอยู่ข้างบนนะ ไป เดี๋ยวเราไปเดินดูนะครับ นี่น้องแมวย่องตาม มาเร็ว มาเร็ว นี่กระโดดดึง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 มาเลย มาเร็วๆขึ้นมา โอ้ หนาวมาก เย็นมากแล้วก็ออกซิเจนค่อนข้างต่ำนะครับ รอดหรือเปล่าไม่รู้คืนนี้ มีรถเต็นท์มาด้วยนะเฮ้ยเต็นท์แบบกลางบนรถอะ สวยสวยนะ อยากได้เหมือนกันนะครับ มาแบบจิ๊บคาริเบียน ไม่รู้ว่าพี่เขาอยู่ที่ไหนนะครับ ไปเดี๋ยวเราพาเดินรอบๆกันละกันนะครับ ตรงนี้จะเป็น ตำหนักที่ประทับจะอยู่ด้านซ้ายมือเรานะครับ ก็คือตรงนู้นนะครับ ตรงที่มีหลังคานะครับ เราจะกางอยู่ใต้ตำหนักนะครับ แล้วก็ ถ้าพญาเสือโคร่งบานนะครับ ก็จะเป็นบานเต็มลานตรงนี้เลยนะครับ แต่ว่าช่วงนี้มาก็เริ่มร่วงหมดแล้วนะครับ เพราะว่าอากาศก็เริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็ปลายฤดู ไปเราจะเดินขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ แล้วก็ตามลงมาข้างล่าง ฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ แล้วก็จะมีต้นไม้ อยู่ตรงนี้จะกางตรงนั้นก็ได้นะครับ นี่ที่ทำการก็จะอยู่ด้านบนนะครับ นะตามมาเยอะ ไปเดินกันต่อ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปลานข้างบนนะครับ ว่ามีตรงไหนสวยบ้าง แต่ตอนนี้ หมอกค่อนข้างปิดนะครับ ปิด ไม่ให้เห็นวิวอะ แต่เราอยู่หลายวันอยู่นะครับ ก็ตามชมแล้วกันนะครับ อันนี้เป็น day 1นะครับ EP 1ก็คนก็ขับรถมา แต่ผมไม่รู้ว่าทางเนี้ยมันไปทางไหนได้บ้างนะครับ แต่ตอนนี้ก็คนก็ทยอย เดินทางมา ไม่รู้ว่ากางเต็นท์นอนกันหรือเปล่า ก็จะมีลานข้างบนนะครับ นี่ ตรงนี้หมอกก็ค่อนข้างไหลเหมือนกันนะครับ แต่ตรงที่กางเต็นท์อ่ะจะเป็นตรงที่ต้นซากุระสวยมากนะครับ ถ้าแบบมาช่วงหนาๆแน่นๆนะ แต่ก็ต้องกางจองไว้ก่อนนะครับ แต่ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย เจ้าหน้าที่เขาจะเอาเต็นท์มากางเต็มลานเลยนะครับ เพื่อแบบรองรับนักท่องเที่ยวที่จะมา ค้าง แต่ผมก็อยู่ประมาณ 2-3 วัน ตรงนี้มีคนมากางเต็นท์แล้ว ตรงนี้ก็สวยนะเนี่ย อันนี้คือลานด้านหน้าพระตำหนักนะครับ นี่ป้ายก็จะอยู่ตรงนี้ ตรงเนี้ยพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าน่าจะสวยนะ เนี่ยเพราะมันเป็นสัน มองไปเห็นข้างล่างเลย ต้นนี้ใบก็เริ่มจะแตกออกมาแล้วครับ แต่ยังหนาอยู่นะ ถือว่าหนาสุด นี่ครับ อุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปก โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ตามพระราชดำริ ดอยผ้าห่มปกนะครับ นี่พระตำหนักก็อยู่ด้านหน้านี่อันนี้ต้นพญาเสือโคร่งนะครับ บานเต็มที่เลย ไปเราเดินรอบลานแล้วกัน ไม่มีอะไรทำ <laughs> เดี๋ยวอาหารเดี๋ยวยังไม่รู้เลยคิดเมนูไม่ออก หมูก็ยังแข็งอยู่เลยนะครับเอาละลายตั้งมาถึงก็เอาออกให้มันละลายมันไม่ยอมละลายนะครับข้างบนมันเย็น เย็นมากเลยเดี๋ยวต้องต้มน้ำแล้วก็เอาแช่ในน้ำร้อนๆน่ะ นี่ครับนี่คือพระตำหนักนะครับ ก็ไม่ค่อยมีใครมาพักหรือเปล่า โอ้ยด้านหลังก็สวยนะ ด้านหลังพระตำหนักมีต้นสวยอยู่ นะครับแต่ดอกเริ่มร่วงแล้วนะครับใบก็เริ่มแตกออกมาแล้ว สงสัย ฝนลงหรือเปล่าโอ้ยตรงนี้ก็สวย นี่ตรงนี้ฉากหลังจะเป็น ต้นพญาเสือโคร่งนะครับนี่ เห็นไหม นี่สวยๆเลย นี่เต็มต้นนะครับแต่ว่า วันนี้ไม่มีแสงเลยนะครับ อุ้ยกลางตรงนี้ก็สวยนะ เนี่ยกลางปุ๊บข้างหลังเปิดเต็นท์ออกมาปุ๊บโอ้โหนั่งมองดอก พญาเสือโคร่ง ตรงยอดเลย สวยมากๆเดี๋ยวให้ดู นี่ สวยมาก ไปเต็นท์เราอยู่ข้างล่างนู้นนะครับ ขาว ก็ประมาณนี้แหละ น้องเหมียวหนีไปแล้ว สงสัยเจอเต็นท์อื่น <laughs> นี่ฟืนอยู่นี่ แต่มันเปียกอะ ไป ดูอันนี้เต็นท์เรานะครับ หมอกหนามากหนาแบบ ฟินนะบอกเลยสงบมาก มาช่วงวันหยุดเนี่ยไม่สงบแล้วครับคนเยอะเสียงดังนะครับ มาช่วงวันธรรมดานี่แหละ สบายนะครับไม่ต้องแย่งไม่ต้อง อะไรใครเหมาลานไปเลย นะ นี่ เต็นท์กลางหนึ่งหลัง สองหลังก็มีเราด้วยแล้วก็มีรถคันนู้นอีกหนึ่งคันนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับผม นะเดี๋ยวเราไปดูทำอาหารกันแล้วกัน ตอนนี้เราจะทอดไก่แล้วนะครับ ข้าวเริ่ม จะสุกแล้วสวยมาก ดู โอ้ สวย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  เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนแล้วเราก็จะทอดไก่กัน เย็นขนาดไหน เป็นไข่เลยอะ <laughs> น้ำมูกไหลเลยดีกว่า บรรยากาศตอนนี้ครับ หมอกหนาแบบไม่เห็นรอบข้างแล้วอะตอนเนี้ย นะเดี๋ยวเราทำอาหารกันนะครับ ตอนนี้ ไก่เราก็ทอดไปเรื่อยๆนะครับ หอมมากหอมน้ำปลามาก ข้าวก็โอ้โหพร้อมแล้วนะครับฟูขึ้นหม้อมาก ไม่อดตายแน่นอนครับ วันนี้ แต่จะหนาวตาย <laughs> วันนี้ หายใจก็ลำบากมากนะครับดูความหนาของหมอกครับ หนาชนิดที่ว่ามองไม่เห็นรอบด้านแบบไกลๆอ่ะ เห็นแค่ใกล้ๆตรงนี้แค่นั้นเอง โอ้โหบอกเลยตอนนี้หนาวมาก ไก่ทอดร้อนๆข้าวสวยร้อนๆเป็นอะไรที่ฟินมากนะครับ ตอนนี้ ทอดไฟอ่อนๆกับกรอบๆนะครับ มา เดี๋ยวรอดูตอนทอดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับนี่ ไก่ทอดน้ำปลาของเราครับโรยด้วยกระเทียมเจียวนิดนึง โอ้หนาวมากตอนนี้ หมอกก็หนาขึ้นเรื่อยๆนะครับอากาศก็เย็นลงเรื่อยๆนี่ก็ทอดต่อไปเรื่อยๆนะครับไฟอ่อน มากินกันดีกว่า ตอนนี้เราอยู่ในเต็นท์นะครับก็ อุณหภูมิตอนนี้ครับ5องศาครับ โอ้โหเย็นมากครับ เย็นเจี๊ยบแบบมือแบบเป็นตะคริวเลยอะ โอ้โห บอกเลยว่า ทรมานมากนะครับแล้วก็คืนนี้น่าจะต่ำถึง3องศานะครับ โอ้ ไม่ไหวแล้ว ความเย็นแบบ
เพราะเราสองคนคือเพื่อน
จับลำโพงนี่คือแบบเย็นเจี๊ยบเลย โอ้ย เอาชีวิตรอดยังไงครับคืนนี้เสื้อ2ชั้นนะครับ แล้วก็อยู่ใต้ผ้านวมนะครับ1ผืนแล้วก็ถุงนอนอีก1ชั้นนะครับ ก็ยังเอาไม่อยู่นะครับก็ ไม่รู้จะทำไงแล้วครับ เย็นมากครับ เต็นท์ก็ใหญ่ด้วย <laughs> อากาศแต่ว่าพูดถึงว่าเราปิดหมดนะปิดทุกด้านเลยนะครับนี่ แต่ก็ยัง เย็นอยู่ <laughs> เย็นจริง โอ้โห สุดยอดเลยครับ เดี๋ยว เราดูครับว่าพรุ่งนี้เช้าจะรอดไหมนะครับ ไปแล้ว